สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องหมีขาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับ Vanguard V-Standard
เรื่อง
V-Standard ระหว่างสายลมกำลังจะกลายเป็นพายุ
เฮ้ย
กับสตรีมไมเดนอุระละ
โดน
กับผู้ควบคุมการเวลาสินะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ทำเฮีย
มันตัวเริ่มมันเป็นตัวนี้นะ
แล้วเรื่องมัน เออว่ะ
เชียร์
ปกคลิปมันเฉลยหมดแล้วดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวบอกคลิปเป็นตัวเนี้ย
มาสินะ
เออปกคลิปมันตัวนี้เหรอ
ตรงนี้แหละโอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ยสิบเหนือสิบยังมีสิบสอง
สอง
สองแล้วก็สิบไง
โอ้โหยหารสองของกูยังไงนะ
คุณได้แค่ครึ่งหนึ่ง
สองแล้วก็สิบมันก็สิบสองวะไอ้เหี้ยมันทอยยากยังไงวะ
สองใบยังไงล่ะ
ตายนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็โชว์ของใหม่ด้วยนะครับ
โอ้โหย
ไม่มีเลย
กูเปลี่ยนกลับไปแล้วของใหม่อะ
reverse ไง reverse เอ้ยโอ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ได้โชว์อันนี้ได้
กูเปลี่ยนกลับไปแล้ว
เปลี่ยนสี่ใบ
โชว์วะ
โอ้โหย
อันนี้ได้โชว์ชัวร์
สมเวลา
โคโนแฟงไทเกอร์
มึงขำอะไรวะ
รางวัลของผู้แพ้
เฮ้ย
กูเปลี่ยนสีด้วยนะ
สตรีมไมเดนอูระละ
เฮ้ย
เริ่มก่อนยังไงล่ะ
จบแล้ว
เฮ้ย
ดูอันนี้กูลุ้นด้วยนะ กูไม่รู้เลยว่ามืออะไร กูเลย
ไอ้เหี้ยเราลุ้นพร้อมกันเหรอลุ้นพร้อมคนดูไอ้สัส
เอ้ย
ผ่านเทิร์น
บึ๊บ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 เอ้ย ได้อยู่
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้มือดี
ตามนี้เลย
มือดี มือดี
Ride the Vanguard จั่ว
นี่ทำอะไรได้วะ
Quick Shield สัญลักษณ์ของผู้แพ้ skill อันนี้ active soul blast ใบมือหนึ่งใบจั่วหนึ่ง
เชี่ย
แล้วถ้าใบเกรดศูนย์จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ
โอ้
เชี่ย
ยไม่ถ้าบาทิกเกอร์ไม่เหรอ
เออถ้าใบ trigger จะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เออ
แม่โหดจัด
ฮิวมาแล้ว
เชี่ยสตรีมไมเดนอุระละ
ตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน
สายลมว่ะยังไงวะ สายลม
ได้แล้วเกรดหนึ่ง
โอ้ยเฮีย
จบตรงนี้เลยนะ
ยูทิกเกอร์ ดอ
ผ่านแล้ว
ไอ้เฮียกูเปลี่ยนรีเวิร์สกลับไปอะกูไม่มีตัวที่แบบฮิตไม่ฮิตฮิตไม่ฮิตไลท์ไทดอลเอสเซ
แป๊บนึงให้เดี๋ยวไว้ตรงนั้นกัน
คอปลาไหล
ปลาไหลไต่น้ำตก
จริงคอ
เกราดอส
คอ
เฮ้ย
โอ้ย
มึงอะไรเนี่ย
กันดั้ม เวนการ์ดโซบาหนึ่ง ถ้ามันตีเป็นครั้งแรกในแบทเทิลสแตน
แฟนพลังบวกห้าพัน
โดนสแตนอย่างเอฟเฟกต์ตนบอกห้าพัน
จะเป็นสิบสี่
ใช่
รวมบูทเท่าไหร่
ยี่สิบสองไงล่ะ เฮ้ย
ยี่สิบสองเหรอ ชนทิกไปดิขี้
โอ
อุ้ย
พลัง
้ย
หมื่นเจ็ดเจอเข้า
เจอเข้ามาดิ
ฮิตเทค
โอ้
โอ้โห
โอ้ยยี่สิบ
โหย
แวนการ์ดยี่สิบสอง
สอง
ขอห้าพัน
ห้าบาทยี่สิบสามทำไมมันชิวจังวะ
โอ้ย
เอ้ย
เฮียนี่ตก
จัว
เฮียไอ้ไม้มันเล่นคมเกิน
เอาว่ะ
เพลงมันคม
โหมาเป็นไลท์เชน
เฮ้ย
ทำอะไรได้ไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงทำเฮียอะไรได้กูยังไม่รู้เลย
ride เกียร์สองมาเป็น ride chain แต่อันนี้มันมีเทคลงเลี้ยงหมด ค่อยอธิบายแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ย มา
ค่อยอธิบายการ์ตูนก็ไม่เคยอธิบายเราเหมือนกันการ์ตูนมันใส่
Vanguard อย่างเดียว
การ์ตูนใส่ก่อนค่อย
มันกาดเราเข้าเลย
การ์ดเกมนี้เขามุ่งแต่
อธิบาย
Vanguard ได้เช็ค เกณฑ์หนึ่ง
ไปเช็คโอ้ยพลังแวน
งานใด
พี่ยินมาคุมด้วย
ทำอะไร
เหมือนมันเล่นเทค
อันนี้มันบังคับตี van ใช่ไหมไอ้ถ้าจะจั่ว
เผื่อมันเล่นเทคเลย
ใช่ถ้าถ้าโจทย์ต้องตีแวน
ไรจะวางมึงบ้า
ถ้าจะจั่วต้องตี van ใช่ไหมตีข้างนี่ไม่จั่วทำไม
เฮ้ย มันไม่จั่วด้วย
โอเคผ่าน
นายได้ยินเสียงอะไรไหมนะ
ไอ้เหี้ย
ระวังไว้เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อะไรมาโอ้ย
สายลมกำลังจะกลายเป็นพายุไปเมลสตรอม
โซไม่พอใช้
โซลันลิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัวหนึ่ง
เมลสโทม
ปึ๊บ
อะไรทำไมเงียบวะเฮ้ย
จบเพลงยัง
ไม่รู้
สายลมมันหยุดพัดแล้วไง
จบเธอเลย
โซไม่พอใช้เฉยพี่ยิน
ผมว่ามาหมด
หนึ่งสอง
เกรดหนึ่งอะโซบาร์
อ๋อ
เปิดเจ็ดหาเมลสตรอม
ถอดมั่วแม่งโซหมด
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอหยิบฟรีเหรอ
ใช่
ฟรีดีครับ
ทำไมมันฟรีวะ
ไหน
เขาฟรีว่ะมึงว่าไงวะ
ก็จ่ายมาเยอะแล้ว
อืมมึงจะเอาอะไรกับของฟรี
นี่นี่ดีกว่า XVR Glory Maelstrom
โอ้ยเธอหน้าคุณโดนแน่
เยี่ย
เปิดเลยครับ
แต่เธอหน้ามันก็ตายแล้วนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเดือนหน้ากูยังมี Drive Trigger เช็คอยู่
ถ้ามึงไปได้ฮิวแล้วก็
เด็กมันมียิงปะวะ
ไม่
โอเค
มีเตะกับเข้าใจกองทั้งหมด
ก็แย่แล้ว
ใช่เหรอ
โครัสคอมมานไงล่ะ
เฮียนี่มั่ว
ไลฟ์สดไง
เสร็จยังไอสัตว์สับอยู่นั่น กูจะเปิดต่อ
เปิดอะไรอีก
นี่ไง
มันฟรีอ่ะโห
เปิดเจ็ดหยิบการ์ดที่มีชื่อเมลสตรอมขึ้นมือ เมลสตรอมรีเวิร์ส
หยิบฟรีอีกแล้วอ่ะเบลทำไงอ่ะ
เป็นไงวะดนเป็นไงเรา
อุ๊ย อะไรอ่ะ
อุ้ยคุณปัดหัวกอง
นี่นี่ปั่นหัวกองเฉย
อุ้ยคุณเลือกการ
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย
top deck ด้วยเหรอ
นี่อย่างไรอย่างไร
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
แถวหน้าพลังเพิ่มสาม
แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นสามพัน
โอ้โหยเทคมันเท่ยังวะ
อุ้ย
ใช่ถ้าถ้า
ทำไมดูดีกว่าเซนเตอร์ไดอีกวะ
หมื่นเจ็ดโซบาร์หนึ่ง
แท้แท้ไหนกดกี่ทีก็ได้ยังไงล่ะ
แสนโซบวกห้าพัน
บวกห้าพันโอ้โหย
โอ้ ย
ถ้ากดห้าครั้งจะเป็นหนึ่ง
โนการ์ดเฮ้ย เท่าไหร่นะ
หมื่นอันนี้หมื่นเจ็ดเอ้ยหมื่นเจ็ด
ขอห้าพันคุณจะปล่อยเลยเหรอ เอ้ย ขอหมื่นนี่หว่า
ขอหมื่น
จริง
แต่ว่าเว็บสองเว็บสามมันฮิตเทคไง เพราะมันไม่มีตัวเปลี่ยน
อ๋อ
ปล่อยก่อนได้แล้วฮิวทิกเกอร์ไลท์กับแวนการ์ด
โอ้ย
ไอ้นี่มันเวอร์จัด
แต่เราข้ามไม่ฮิวกลับมาแล้วกูก็สไตล์ไม่ตกลูกไม่
อันนี้ สิบห้ายี่สิบสาม
มึงรอเจอ
ฮิตเทค
ใช่
เข้ามาเลยต่อให้
ลงไปตีโม่สามทีเข้าตาย
กูได้บอร์ดจัด
เกียร์สอง
ฮิต
ฮิตเปิดเจ็ด
ไม่ยี่คือแบบเล่นไม่ได้ตัวตีหลัง
ฮิตมีฮิตฮิตมีฮิต
ไม่เคยถ่ายโคทิซัสยัง
ไม่เคย มึงต้องถ่ายแล้วล่ะ
โฟคิวทัสอุ๊ย
ปวดหัวเลยนะ
โอ้ยบนมือมีแต่เกียร์สามยังไงนะ
คู่นั้นอ่ะไม่ได้เล่นตั้งแต่ไลฟ์สามแรกเลยตัวสอง
เข้าใจเลยว่าทำไมมันต้องทิ้งสี่
มันกำไรไงบอร์ดมันฟรีหมดเลยเว้ย
บนมือมีแต่เกียร์สามว่าไงวะ
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกูต้องตีเป็นตัวแรก
ใช่ คือกูเข้าใจว่าทำไมมันทิ้งสี่เว้ย เพราะมันทุกอย่างมันฟรีหมดเว้ยแต่ทำไมมันต้องเปิดทำไมมึง
ตัดเหลี่ยมๆก่อน
ตีสี่เลยไม่ได้ตีสามทีธรรมดา
ถึงรับได้ไม่ได้ ตาม
ตอนเต็มแฟตตี
อันนี้ สิบ
เจออะไรอะพี่มันฟาร์มพีจีไม่ได้แล้วเหรอเด็ก
อันนี้กันยี่สิบสองคิดไม่สกิล
มันพีจีไปเยอะนะเพราะมันเส้นห้าแต่ไหลแรกเลย
เอ้ย ไม่ใช่ดิหมื่นเจ็ดบวกแปดยี่สิบห้าขอ
ขอหมื่น
หมื่น
ผมว่าจะโหลดอิงมาเล่นอยู่
แต่มันต้องใส่ตรงที่
คิดก่อน
หลังๆอยู่สามสองเดือนแล้ว
กูไม่รู้ว่าที่มัน
เหรอ
อะไรเมตา
ที่กูคิดไว้
ตอนไหนตอนบล็อกบล็อก
กัดหมื่น
ได้
ตอนนี้บล็อก
บล็อกชาโดป่ะ
บล็อกอิงมันคือบล็อกชาโดก็
อันนี้ตี
ก็ชาโดเมตา
ชาโด
อันนี้ตีถ้าเป็นเว็บสี่มากกว่าแวนชื่อเมลซอนตัวตีบวกหมื่นห้า
ชาโดอาบิส ชาโดชาโดเก่าอ่ะอาบิสอาบิส อ๋อแล้วก็ใส่
โห อย่างแรง
โอ้ยโคตรแรง
ใส่ออร่าไคเซอร์เพราะ
สิบสี่บวกหมื่นห้า ยี่สิบเก้าบวกสามพันสามสอง
แม่งแจกแบบร้อยซองซอง
สามห้า
โอเค
เก่าอะไรก็ไม่รู้อะพี่ผมไปโหลดมาแล้วแต่ยัง
อันนี้ตีเดียว
อ๋อตอนครบ
ไม่ได้เล่นนะ
ตีเลียว่ะ
รอบไง
ซองอิง ซองครบรอบอะ
มันตีเท่าไหร่อ่ะ
ก็เปิดซองเก่าเวลาขาย
คนนี้นิกาตาชิระ
บวกสามพันเนี่ยบวกสามพันอยู่ดิ
ตีจบเมลสตอมอ่า
ก็ทำได้ทำเดียโบไอ้ยทำดีเวนเจอร์ฟูลแล้ว
ยี่สิบสี่ บวกสามยี่สิบเจ็ดตีข้าง
ตาย
อะไร
ทำได้ไหม
ไม่ตีแวน
final turn เฮ้ยยอมยอม
ก็มันเปิดแล้วมันได้คู่เมทไง
จัว
ตายนะ
ตายนะ ไลท์เกรดสาม
ถ้าจะค้าก็ค้าแค่เมา
ฟอนต์ไหนครับ
ฟอร์สวัน
ถ้าถ้าไม่ออกไม่ครบอ่ะ
โอเค
พอสอง
นี่เอา
ก็โนรีไงมันก็
ตี
โครัส
ถ้า
คงได้ครบ
คอมมานด์มาให้
พอสองถ้าพอสองตีสองทีเข้าก็จบแล้วด้วย
มอบพลัง
ก็เปิดไอที่มันเป็นของแคนชาโด
แต่จะเข้าหรือเปล่า
ใช่เปิดเปิดแคนชาโด
ใช่
บึ๊บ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 
แล้วที่เหลือก็ไปเปิดบล็อกสามเผลอๆก็ได้ลิงก์มาเล่นด้วย
เปิดแค่กับเปิดบล็อกเปิดบล็อกน้อยกว่านะ
อื้อหือ
โอ้ยมังกรในตำนาน
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าบล็อกบล็อกสามของไอ้เนี่ย
skill ของมังกรครับโซบัสหนึ่งบายสองใบครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ที่ซองเก่าอ่ะเปิดแคนอ่ะไปเปิดบล็อกบล็อกบล็อกตรงภาคถูกกว่าหมายถึงว่า
บึ๊บบึ๊บ
เปิดสามเรียกสอง
ปูการ์ดมันน้อยกว่า
เปิดสามเรียก
แคน
รีโนเว
สอง
แคนคนเยอะ
ทดากอนยังไงล่ะ
หนึ่งใบไปใบ
รีอินโนเวทอะไรทุก
เพียบเลย
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
อย่าง
รีโนเวทรีโนเวท
โอ้โหย
ถ้าอย่างนี้ก็เปิดเปิดเปิดบล็อก
จริงๆก็รีรีรี
เรียกสองใบ
ดีกว่า
รีตรง
แย่ละอ้วน
บล็อกไอ้นั่นอ่ะ
ร้อยซองที่มันให้
แย่เหรอ
รีตรงซองที่มันให้
รีตรง บล็อกบล็อกอะไรวะบล็อก
มันเจอเกณฑ์อีกแล้ว
เรียกวันนี้
หม่ำ
เรียกวันนี้
บล็อก
เหลือ
โอ
อะไร
ใบใบโกไลตัน
้ย นี่ต้องลงจับมือป่ะไม่ต้องใช่ไหม
กูเฟรม
อันนี้อะนะ
ใช่ต้องเปิดบล็อกอบิทอะบล็อกบูเฟมอะ
ต้องลงจากมือปะวะ
ไม่ต้อง
เออ
เปิดบล็อกนั้นดีกว่า
โทโจป่ะให้โท
ตายทั้งหมดเลย
โอเค
โจเลย
เดี๋ยวชาโด
ไม่ใช่
อืม
ก็แต่ว่ามันออกตอนบล็อกเสือแล้วมันขยะเกิน
ผมเปิดเป็นแคนดีกว่า
มันจะต้องลงอย่างไหนก็ได้
เปิดแคนดีกว่า
ระวังแฟนทอมวัตเตอร์โอเวอร์ลอด
skill ของใบนี้บายมือหนึ่งใบ
อ่าการ์ดมีชื่อ
ของผมได้แฟนทอมแฟนทอมท่าเนี้ย
แต่คืนนี้
turn นี้ขอทั้ง turn นี้ขอการ์ดสองใบ
ญี่ปุ่นอะ
ไม่งั้นจะป้องกันไม่ได้
skill vanguard active บายหลุมหนึ่งใบโดด Steam Maiden หนึ่งใบโดดอุลุรุ
ญี่ปุ่นมันไม่ค่อยแจกอะไรช่วงเนี้ยเพราะว่ามัน้
โอ ย
เพิ่งเลยตอนช่วงปลายปี
ลงเปิดห้าหาเกรดสาม
แต่ผมว่าญี่ปุ่นหนุกกว่านะ
เฮ้ย
รีกอง
มันใหม่กว่า อิงมัน อิงมันมันมัน
โอ้ยทิ้งเลยทิ้งไว้เลย
มัน คนเยอะอะ
โดนนะ
เยอะมากนะ
โดนนะ
เออ อิงคนเยอะกว่ามาก
กูตายเลย
เออมันปั่นยากกว่าผมเห็นว่าคนปั่น ปั่นแม่งต้องยี่สิบบวกๆอะของญี่ปุ่นบางทีสิบกว่ากูได้แล้ว ของอะ
ของผมเมมเครื่องตอนนี้ไม่พอพักก่อน
อิงมัน คนเล่นเยอะมากผมเห็นพี่บีเขาเล่นอะเอาจริงอิงมึงเขาจะเจอ
คุณต้องชนไดแล้วล่ะ
เจออะไรนะ
วีพีฟาร์มญี่ปุ่นกูไม่เจอ
เมื่อกี้คุณไดบอร์ดจะได้ตกได
จริง
วีพีฟาร์มคือเข้าไปตายอะให้เขาตีอะ
กูขอตกได้ได้ไหม
ไม่มันก็ต้องตีเขานะไม่งั้นมันก็ไม่ได้
จัดหน่อย
BP
ไม่มันมัน
มันต้องทำ damage ใส่เขาด้วย
มันมันได้ไว้แต่ได้น้อยใช่คือยังคิดดูว่าอิงมันมีคนเล่นญี่ปุ่นไม่มีอ่ะไม่เจอแล้วอะ
ยี่สิบเอ็ด
เข้าไปก็กด
ตีใส่ vanguard ขอการ์ดสองใบ
ตอนนี้กิจกรรมแจก skin อยู่
พลังแรง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ลูน่า
หยิบมือ
หนักข้ออยู่
แต่ดูแล้วที่นั่งแกนบูก็เยอะเลย
โจมตีใส่ vanguard จะเป็นสิบแปดยี่สิบแปด
แกนบูที่ไม่มีฮอลโล่อะ
เจนบูเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้
นี่จะบวกห้าพัน
มันผมว่ามันเก่งมันแงะเสร็จได้เพราะมันเวฟเยอะ
ห้าพัน
สองใบ
แต่แองเจล
โอเค
เล่นจนผมไม่ดูแล้วแต่แต่เองแม่งน่า
แองเจลจะเล่นสุด
สองหมื่น
รำคาญ
แองแองแม่งคือทำเกม
เอาให้ไปนี้
คือแม่งการเลยใช่เหตุอะ
skill เห็นไอ้ Stream Maiden ตีเสร็จบาย
แล้วงาน ไม่แล้วคือผมทำงานแล้วผมเล่น
จบงานน่าจะเหนื่อย
โดดเกตบวกหนึ่ง
กิวแวน
ผมเล่นแล้วทำงานแล้วแบบเจอเองเจออย่างเงี้ย
แล้วถ้าแล้วถ้าโดดโดดเป็นเกตหนึ่งอ่ะจะได้หงาย
ผมก็ไม่มีทาง
dam
สู้มันจบเร็วได้เว้ย
แล้วจั่วจั่วปะวะ มีจั่วปะวะดูดิ
แล้วกลายเป็นว่าผมก็ต้องกดยอมแพ้มัน เพราะว่าสุดท้ายผมไม่มีเวลามาเล่น
มีจั่วปะวะ
โคตรเหี้ยเลย
แต่มันใส่ยากจริงมันตายยากมาก
ไมเดนอานาตาโนเรียกาและราชิ
มากมาก
น่าจะหงายดำไม่เฉยไหม
น่าหงาย dam ไม่เสียปะ
โคโนะคินิโตไบสรุอานาตาโนะไบตัวพละ
เหี้ยวน
มันฮิวบ่อยเกินอ่ะตะเกียบแม่งโดน
เช็คคิว
โคโนคอส
สามฮิวสาม
นี่ความชัวร์ครับเพื่อความชัวร์
ไบ
สามฮิวกับไอ้สองสไตล์นั่นน่ะสองที
คอเกตบวกหนึ่งคอชิ เกตหนึ่งโอคอร์ชิคอได้ชาร์จหนึ่งไม่มีจั่วนี่
ไอตัว ฮิวหนึ่งอ่ะ
เอาไม่มีจั่วโอเคได้
บ้าบอ
ยังไม่ได้จั่วแล้ว อันนี้มือหนึ่งใบ
โอเค
สิบแปดเหรอวะสิบแปดตีไม่เข้าแล้ว
ก็เจอพวกแคนแบบ
สิบแปดตีใส่เรียใบนี้
เยอะๆก็เอากาลิวไปยืน
ขอกาสองใบ
แทง
ใครจะไปขาด
เอาไปเลยใครจะ ไป
skill counter blast หนึ่งใบ
เอานี่ไปยืนข้างหลัง
โดดหนึ่งใบลงบอร์ด
เหรียญสอง
ที่เป็นเกรดบวกหนึ่งโดดเกรดสอง skill เกรดสองเมื่อโดดใบหลุมหนึ่งใบ ต่อเกรดจำนวนที่ต่อจำนวนเกรดที่ใบอะบวกสามพันบวกไปเก้าพัน
ใช่หาใบเดียวก็หาได้มันมันมันหาง่ายเกินมันตกแดมมันก็เอาไอ้ที่หลุดเดียวไปเก็บ
โอเคกูปล่อยแวนคีตายแค่นั้นแหละ
คือแม่งมันก็เจอแหละแค่
โจมตีใส่ vanguard
ใช่
ขอการ์ดสองใบ
มันไม่ได้ใส่ใบเดียวนะ มันใส่หลายใบอยู่
บวกไปเก้าพัน
ไอ้เกรดสามมันทำอะไรได้อะ
สองใบสามใบ
เกรดสามบอกว่าอยู่อ่า ถ้าไอช่อง van และ rear บอกว่าถ้าอยู่ช่อง rear จะบวกจะบวกหนึ่งพันตามใบแต่ถ้าอยู่ช่อง van จะบวกสามพันตามใบ
อืมแค่นั้นแหละ
โอ้ยเฮียแรงจัด กูต้องต่ออีกได้
อืม skill ของเกรดสอง counter blast หนึ่งเปลี่ยนเป็นเกรดสามเกรดสามโจมตี อันนี้บวกตามใบใบละสามพัน
มึงเข้ามาเลยเฮียไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้ย
ได้ ได้เช็ค เกรดสองเกรด
อ้าว
โจมตีใส่ vanguard
เอาไปเลย
มือสามใบ เออได้แล้ว
โอ้ยขายของ
มึงตาย
ดาราขายของ
อุตส่าห์ทำท่า
ได้เวลาขายของ
พวกกับบีฟ
ไลท์โอ้โหเจอนี้ไลท์
โอ้ ย
เวลสตอมรีเวิร์ส
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยได้เวลาพวก
แอ็กเซลสองกูรีเวิร์สให้ด้วยแอ็กเซลสองตัว
นี่ Accel กลับด้าน reverse Accel กลับด้านเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ตาย
ได้เวลาฮีโร่
ยังไงดี เล่นไงวะพี่อันนี้
อยู่ Excel
อันนี้อยู่แอ็กเซลแล้ว
เออ
ตีสแตนสลับ
อืม
อืมลงไป
จะได้สลับได้ โอ้โห
เฮ้ย มึงตายควายเอ้ย
สลับแล้ว stand
มึงกล้า
ไอ้นี่เหมือนเก็บกดไอ้เหี้ยเหมือนเก็บกดมึงรอดกูแล้วเหมือนเก็บกดเลย
โอวัต
พลังแห่งการ
สแตนบวกห้าพันนะ
เทคมันยังไงนะเทคมันยังไงนะ
ครั้งที่เลียกาดตีไม่ฮิต
อ่าเทคแรก ทุกครั้งเทคแรกบอกว่า
ขายของจัด
อ่า ถ้าจบ battle อ่า ถ้า rear guard ตีไม่ฮิตใช่ไหม
ใช่ล็อกเรียสแตนหนึ่งใบ
ล็อก rear ที่ stand หนึ่งใบ
ใช่
แล้ว van บวกหมื่น
จากนั้นตัวมันบวกหมื่น
แล้วแว่นบวกหมื่น
ถ้า soul มี Maelstrom
แล้วก็ถ้ามีโซเมลสตอมจะได้ยิงหนึ่งใบ
ยิงเรียตัวหนึ่ง
ล็อกจริง ล็อกจริง ล็อกจริง
เฮ้ยหายดังเจ
มึงโดน
เอ้าหมด
ดอนอ่ะ
หมดดีกว่า
หมื่นสี่
หมด
หนึ่งหมื่นสี่
เออ
ฮิตดีไหมนะ
แต่ถ้าตกสองทิกตรงนี้ก็รอดอยู่
โอ้
โอ้โหย
โห
ได้แล้วโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ตีฮิตเฉยเลย
ไปมังกร
เธอเธอโจ
ต้องคนนี้ตี
เอ้างงเลยพอตีฮิต
ไม่ได้ล็อกอ่ะ
หมื่นสาม
ไม่ละ
ต้องตีเสร็จปะหรือจะทำเลย
ใช่ตีเสร็จตีเสร็จ
ตีเสร็จตีเสร็จ
หมื่นสามเป็นกาดขอห้าพันเท่านั้น
ยังไงครับคุณไม้
อย่าลืมโดนทิ้งมือด้วยนะยา
มันมีโดนทิ้งมือทิ้งมือกี่ใบนะ
ไม่มันเอาแซกสนามหรือมือ
ทิ้งตามที่ล็อกอ่ะ
สนาม
ทิ้งตามหรอก
อ๋อ
หรือมือ
อืม
ทิ้งตามล็อก
แต่สนามจะโดนยิงไง
ใช่
เอาอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดสนามสนามหาย
ได้โชว์แล้วว่ะ
แต่ถ้าตรงนี้ต้องฮิตอีกทีแล้วก็
หมดก็
หรือว่าการให้เขา
ไหนได้ไหนก็ได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะ
กดเทค
กูถามว่า
สายลมน่ะเอ้ย
ได้เช็ค
สายลมจะกลายเป็นพายุ
ดอทิกเกอร์พลังแวนการ์ด
เอ้ย
พลังสบัด
ใช่บ้านเนี่ย
ดรอนครับ
สแตนตัวเอง
ต้องเปิดวีลีฟินใหม่ Exit แต่
เอาไว้ข้างหลังแต่
สลับแล้วก็ stand
สลับ
พอสไง
ข้างหลังแล้วก็สแตนตัวเองด้วย เออ
อืม
อุ้ย
นี่เท่านี้ก็ตีมีฮิตแล้วสินะ
ทีนี้ก็ตีไม่เห็นแล้วสินะ
ตีไม่ฮิต ต้องเอาตัวนี้ตีกัน
ขอข้าง
ต้องตีแวนด้วยเหรอ
ใช่
ใส่
ใช่
ใช่ป่ะ
อืม
มันได้ยิงอยู่แล้วไม่ฮิตอ่ะ
เอาตีแวนไม่เข้า
เอ้ยไม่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 
กาดปะครับตีแวน
ตีมันไม่เข้าเอ้า
เออไม่ไม่กะ
ตีมันไม่เข้า
ก็ถือว่าไม่ฮิตไง
ไม่ตีอะไรก็ได้เว้ย
ยังไง
ขอแค่มีฮิตอะตีอะไรก็ได้
ใช่ขอแค่ไม่ฮิตมันจะได้ล็อก
กี่แดมห้าแดมป่ะ
ห้า damage
ใช่
ตีมันมันก็ยิงอยู่ดี ตีเรียมันก็ยิงอยู่ดี
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ฮิตอยู่แล้วไง
ก็ยิงล็อกล็อกล็อก
อืม
อืม
มันจะล็อกกี่ใบ
อันนี้เวฟเท่าไหร่แล้วอะ
อันนั้นมันฮิตไม่ใช่เหรอ มันยี่สิบสี่
หนึ่งสอง
ไม่มันหมายถึงแบบมันมันฮิตพี่แต่ว่ามัน
อันนี้กำลังเริ่มเว็บสาม
ก็ล็อกหลังไง
ถ้ามันถ้ามันกันคือมันห้าแดมแล้วไง
เออมันต้องการอยู่แล้วไงเออ
ใช่
ถ้าล็อกหลัง
ตีไม่ฮิต
โอเค ตีไม่ฮิต
ล็อก
กูการดได้ไหม
แมนบวกไปเท่าไหร่แล้ววะสามหนึ่งหมื่นเองดีกว่า
แวนบวกหมื่นก่อน
เพิ่งตัวแรกเอง
เพิ่งตัวแรกนี่หว่ายิง
เฮ้ยโหลูกเต๋า
ยิงก่อนยิงก่อน
ยิง
ยิงยิงยิง
ยิงตัวไหน
ทำไส้ตัวไหนอะ
นี่ไงไอ้เฮียนี่ทำกูเจ็บแสบแต่กูยิงเฮียนี่แล้วกัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นโนเจ็บใส่ครับ
ตีไม่ฮิตอีกแล้ว เวฟที่เท่าไหร่แล้ววะกูไม่ได้นับ
สองสอง
ไม่เหลือให้เก็บลูกแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
มันต้องเหลือลูกแล้ว
สอง
สอง สาม สี่ป่ะอันนั้นตีเวฟสี่
สี่แล้วอันนั้นสี่แล้ว
มันเหลือ ก็ได้อยู่นะ
หรอ
ล็อก
ได้ได้เหลือได้อยู่มันเหลือได้อยู่ล็อกหลังไป
ล็อกเฮียนี้
เหมือนกัน
หลังมัน
ไว้หน้ามันตีไม่บูทได้
แวนบวกอีกหมื่น
ยิงหนึ่ง
ยิงซอ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ไปเลยไหม
อย่าพึ่ง
สายลม
ได้อีกทีผมว่า
ไม่ยี่สิบสี่
เออยี่สิบสี่มีฮิต
มันมันมัน
เอ้ยยี่สิบเก้าวะ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
งานบวกอันนี้บวกหมื่นห้ายี่สิบสี่
มันเผายังไง
ยี่สิบเก้า
เผามือกับสนามไม่เท่ากับการที่มันล็อกอะ
อืม
ก็สามใบก็ทิ้งมือสาม
ทิ้งไปสามก็ได้หรือสนามสามก็ได้
มือหรือกับสนามอะ
ก็อาจจะสี่ท่านี้ไม่ฮิตอ่ะ
ถ้านี้ไม่ฮิตก็ยิงต่อ
มันยิงต่อไง
ใช่มันยิงต่อถ้าแบบต้องทิ้งมือสองใช่ป่ะเพราะมันล็อก เอ้ยมันล็อกสามนี่ว่ะ
แต่เราก็คือกาดแล้วก็กาดให้หมดด้วยน้อง
คอนเทนต์เลย
กาดก่อนเลย
แล้วปล่อยฮิวตรงนี้
โอ้โหสอง
จริง
ไม่แวนสองคี
ทีสองที
สองที
แวนสองคี
ได้เพราะว่ามันต้องไม่ฮิตก่อนถึงเทคเกิด
มันบวกแต่บวกคลิ
อ๋อ ต้องไม่ฮิตถึงเทคถึงจะเกิดเหรอ
เออ เราก็ปล่อยฮิวตรงนี้ นี่นะ
เอาเป็นเกินแล้ว เป็นเกินไหม เป็นเกินแล้วอันเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
หมื่นหนึ่งก่อนคุณ
การหนึ่งหมื่น
ล็อก
ล็อกยิงแหวนบวกอีกหมื่นยิง
แวนบอยหนึ่งหมื่น ยิง
โอ้หมดบอร์ดแล้วเนี่ย
นี่อะ
เฮ้ย
หมดบอร์ดอะหมดบอร์ดอะ
ไปสี่หมื่นสาม
Vanguard สี่หมื่นสาม counter blast หนึ่งเมื่อตี wave สี่ขึ้นไป
สี่สี่หมื่นสอง
บวกกี่คีวะ
บวกขีดเดียว
ทีเดียว
บวกคี
มึงจะบวกกี่คิมึงใจเย็น
หาแพทเทิร์นนั้น
ปาไปเลยปาให้
บวก
โจมตีไม่ฮิต
มันหมดมือไปเลย
ไดด้วย
มัน
แล้วก็
บวกได้ไอ้สัส
ยิงสามอยู่ดี
เอาไม่ฮิตนะ ไม่ฮิตนะ
มันยิงสามอยู่ดีให้มันไปหมดมือเลย เราจะไม่ยอมให้ มันยิงเบอร์
Perfect guard กูการ์ดด้วยเอ้ยไม่ให้ยิงมือ
ได้ trigger check
เอาชนะจัด
critical trigger ทุกอย่าง rear guard
ก็ชื่อมันอะไรอ่ะ
อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่ายาวอ่านไม่ออก โอ้โห heal trigger พลังข้าง
เอาอย่างนี้กูฮิวง่ายขึ้นอยู่วะ
เอากูสอง
จบแล้วคุณ
โจมตีไม่ฮิต
ทีนะ
มันจะอยู่ได้เหรอ
ตีไม่ฮิต ตีไม่ฮิต ไปเลยวู้
เฮ้ยตีไม่ฮิตล็อก
ตีด้วย
ตีไม่ฮิตล็อก
อะไรอะไรพันการนะตีวงหมื่นห้า
เอามึงไม่ล็อกเหรอ
โอ้ยเหี้ยกูกระเด็นเลยสัตว์
ไม่เรียตีไม่ฮิตเรียตี สายลมมันแรง
แรงใส่ลงมันรุนแรง
เฮ้ยเลีย ตีอ๋อ
รุนแรงเกินไป
คุณโดน reverse เออ
สายลมที่กลายเป็นพายุอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชื่อชื่อท่าอะไรชื่อท่า
ไม่รู้
ที่ชาวเขาชอบพูดอะ
ไม่รู้
จบมันไปนะครับ
อะไร sacrifice สักอย่างอะ
ได้โชว์ของสักทีเมลสตอม
เป็นชอบพูดชื่อท่าอะไรวะ
ตอนนี้เกียร์ก็โดน reverse แล้วสินะ
เราไป
เฮ้ยเกียร์ยังไม่โดน
ขอบคุณครับ
reverse